วิเคราะห์ เฌเรมี่ โดกู ปีแห่งการฉีกกรอบการเล่น สวัสดีครับ ผม บี เอ็ม เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดู สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับ ที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับ วิเคราะห์การเล่นของนักเตะ เฌเรมี่ โดกูแต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันอยากจะรบกวนนะครับแฟนบอลของซิตี้หรือว่าแฟนบอลทีมอื่นนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง awaygoal ด้วยและที่สำคัญครับคิดเห็นกันอย่างไรกับคอนเทนต์นี้รู้สึกยังไงกับฟอร์มการเล่นของเฌเรมี่ โดกูก็สามารถคอมเมนต์ลงมาพูดคุยได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยพี่ๆท่านไหนครับอยากจะสนับสนุนช่อง awaygoal นะครับที่ช่องมีปุ่ม Super Thanks สามารถ donate ให้กันมาได้อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นนะครับว่าวันนี้เราจะพูดถึงเฌเรมี่ โดกูอย่างที่ทราบกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยในฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาค่อนข้างที่จะกดดันนะครับในเรื่องของอ่าเรื่องผลงานแล้วก็รวมถึงตัวผู้เล่นนะครับที่มีการเปลี่ยนแล้วก็ถ่ายทองออกไปเยอะมากคนหนึ่งที่โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในระดับหนึ่งนะครับก็คือเฌเรมี่ โดกูเพราะว่าด้วยผลงานเนี่ย เขามาเล่นกับซิตี้ได้ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สามนะครับผลงานเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบดีมากๆหรือว่าแย่สุดๆนะครับแต่ว่าก็มีผลงานที่โอเคพอจับต้องได้แต่สิ่งหนึ่งที่โดกูมักจะทำให้แฟนซิตี้เบื่อนะครับนั่นคือการเล่นที่มีมิติเดียวแล้วก็ไม่ได้มีลูกเล่นอื่นๆเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับนะครับว่าเริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยสิ่งที่โดกูเปลี่ยนนะครับก็คือการเพิ่มมิติการเล่นของตัวเองซึ่งตรงนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับความอันตรายของเฌเรมี่ โดกูคือถ้าเมื่อไหร่เพิ่มมิติการเล่นแค่หนึ่งหรือสองอย่างเนี่ยเขาจะเป็นนักเตะในตัวริมเส้นที่อันตรายทีเดียวเพราะคุณมีความเร็วอยู่แล้วนะครับคุณสามารถเลี้ยงกินตัวได้เปิดบอลได้ถ้าคุณมีมิติในการเล่นที่มากขึ้นฟังก์ชันที่หลากหลายขึ้นเนี่ยคุณจะเป็นปีกที่ดีทีนี้ผมเลยอ่ะลองไปดูในเรื่องของ stat นะครับสามฤดูกาลของเฌเรมี่ โดกูที่อยู่กับแมนซิตี้นะครับอันนี้ผมเอานับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับเอ่อซ้ายสุดเนี่ยคือฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางคือฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็ขวาสุดเนี่ยก็คือฤดูกาลแรกกับซิตี้สิ่งหนึ่งที่อยากให้โฟกัสจริงๆนะครับเรื่องเกมเรื่อง minute อะไรเงี้ยไม่ไม่ได้จำเป็นต้องดูอะไรมากนะครับแต่ว่าในในสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือณตอนนี้ถ้าเราไปเทียบกับสองฤดูกาลก่อนนะครับเอ่อ assist เนี่ยมันถูกตีไว้ประมาณต่อต่อแมตช์นะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันอยู่ที่ ศูนย์จุด สี่ กับ ศูนย์จุดห้า โอเค เราอาจจะอนุมานได้ว่า อุ๊ย มันเพิ่งเริ่ม นึกออกไหมครับ มันเพิ่งเริ่ม มันยังมีตัววัดอีกหลายๆ มันจะมีในเรื่องของค่าที่มันลดลงไปเรื่อยๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังบอกคือ เฮ้ย ถ้าสิ่งที่โดกูเปลี่ยนนะตอนนี้คือฟังก์ชันในการเล่นเพิ่มมิติให้ตัวเอง สิ่งที่มันสะท้อนกลับมาครับ มันคือตัวเลขตรงนี้แหละครับ ที่เฉลี่ยแล้วอ่ะต่อหนึ่งเกมเนี่ยฤดูกาลล่าสุดนะครับ ก็คือฤดูกาลนี้ผ่านไปหกเกมในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์สูงถึง ศูนย์จุดแปด นะครับ นั่นหมายความว่ามันเยอะมากนะ กับนักเตะคนหนึ่งที่จะมีโอกาสแอสซิสต์ให้เพื่อนนะครับ มันแทบจะกินไปแล้วประมาณแบบเกินครึ่งครึ่งใบของลูกฟุตบอลเนาะในในตัวเลข ศูนย์จุดแปด ตรงนี้ ทีนี้ตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจนั่นคือการสร้างสรรค์โอกาสฤดูกาลนี้นะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโดกูสร้างสรรค์โอกาสไปแล้วต่อเกมนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้า ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไป สอง ฤดูกาลหลังเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่ามันดีกว่า สอง ฤดูกาลแรกแบบชัดเจนเลยทีนี้อ่ะในอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการจ่ายบอล เรื่องของการจ่ายบอลอ่ะผมไม่ได้อยากดูมากนะครับ พวกเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเนี้ยมันอาจจะเหมือนที่ผมบอกคือมันเพิ่งแข่ง มันเพิ่งนับแต้ม ดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันจะ drop ลง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือในเรื่องของการ lay off complete เนี่ย การ lay off complete คืออะไร lay off complete คือในภาษาของฟุตบอลคือการออกบอลเร็วอะครับ เล่นบอลจังหวะเดียวไม่หวงบอลนั่นเท่ากับว่าตัวเลขตรงนี้มันบ่งบอกได้ว่าเจเรมี่โดกูมีการออกบอลเร็วมากขึ้น ออกบอลง่ายมากขึ้น ไม่ครองบอลนานเนาะ ซึ่งเราเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยมันพอพอตัวเลขมันออกมาอย่างเงี้ยครับ แล้วเราไปดูกับเกมที่แข่งไปเนาะในฤดูกาลนี้กับเจเรมี่โดกูเราจะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยมันอาจจะสอดคล้องกันว่าพอคุณครองบอลน้อย คุณเลือกที่จะเห็นแล้วให้เลยออกบอลเร็วปุ๊บมันกลายว่ามันส่งผลดีกับตัวคุณเองและส่งผลดีกับทีมนี่อาจจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ผมว่าโอเคมันมันเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเป็นเป๊ป กัวร์ดิโอลามาบอก หรือเจเรมี่โดกูรู้ได้เองว่าเอ้ยจังหวะนี้ฉันต้องเล่นเร็วมากขึ้น นี่คือตัวเลขที่มันเหมือนที่ผมบอกคือมันยังไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหต้องมานั่งดูใน detail อะไรขนาดนั้น แต่แค่โอเคเรามาพูดถึงทำไมโดกูนะตอนนี้เป็นนักเตะของซิตี้ที่ผมมองว่าน่าจะเล่นดีที่สุดแล้วในเรื่องของการเล่นเป็นเกมรุกเป็นตัวคาดหวังเป็นตัวในเรื่องของเขาเรียกการสร้างสรรค์โอกาสละกันนะครับในในริมเส้นเนาะทีนี้ถ้าเราไปดูในหัวข้ออื่นๆนะครับที่เอามาก็เป็นเรื่องของการจ่ายบอลขึ้นหน้าจ่ายบอลขึ้นหลังแล้วก็จ่ายบอลออกด้านข้างนะครับซึ่งตรงนี้โอเคอาจจะไม่ได้มี detail อะไรมากแต่เราเห็นได้ชัดว่าเอ่อฟุตบอลขึ้นหน้า สามจุดสี่ ครั้งเนี่ยต่อ เก้าสิบ นาทีถือว่าผมมองว่าโอเคนะเป็นตัวเลขที่โอเคเลยนะครับแล้วก็คืนหลังก็ดูมีน้อยลงแต่ว่าต้องต้องดูว่าโดยรวมเป็นไงแต่ผมแอบรู้สึกว่าฟุตบอลคืนหลังของเจเรมี่โดกูในฤดูกาลนี้ดูดีขึ้นคำว่าดูดีคือมันมันบ่งบอกว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องเหมือนกับโอ้โหไถ แล้วเลี้ยงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าจังหวะไหนที่มันมันเห็นอยู่แล้วอะครับว่าโอ้โหข้างหน้ามีอยู่สองคนเลี้ยงยังไงก็ผ่านยากเงี้ยเฮ้ยนั่นฉันเลือกที่ก็โอเคย้อนส่งบอลกลับไปแล้วเซตบอลใหม่ผมมองเงี้ยมันเป็นเรื่องดีนะแล้วก็ส่วนในเรื่องของการเลี้ยงผ่านเนี่ยเลี้ยง complete ฤดูกาลนี้นะครับต่อเก้าสิบนาทีเนี่ยอยู่ประมาณ สี่จุดสี่ ครั้งไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็เลี้ยงบอล success เนี่ยก็อยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวเลขตรงเนี้ยเหมือนที่ผมบอกคือเราอาจจะยังไม่ต้องแปลว่าโดกูเลี้ยงไม่ดีหรออ่ะไม่ไม่ไม่ใช่นะครับแต่ผมอยากให้ให้ตีความหมายว่ามันอาจจะเป็นตัวเลขของการที่เฮ้ยเลี้ยงน้อยลงหรือเปล่านึกออกไหมครับเลือกที่จะจ่ายบอลมากขึ้นหรือเปล่าทำให้ค่า stat ตรงเนี้ยมันตกลงไปเนี่ยอีกค่าหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจเท่ากับค่าที่เป็น lay off อะคือ possession loss ครับค่าตรงนี้บ่งบอกว่าคุณมีการเสียบอลเนี่ยต่อเก้าสิบนาทีกี่ครั้งนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยฤดูกาลนี้นะครับเป็นฤดูกาลที่เจเรมี่โดกูเสียบอลได้อันน้อยที่สุดแล้วกันตามตามเกณฑ์เนาะเพราะก่อนหน้านั้นอ่ะอาเสียยี่สิบกับสิบแปดครั้งซึ่งเหมือนที่ผมบอกมันอาจจะเป็นในเรื่องของคุณเลือกที่จะเลี้ยงบอลน้อยลงคุณส่งบอลคืนหลังมากขึ้นคุณออกบอลมากขึ้นคุณจ่ายบอลได้ละเอียดมากขึ้นหรือเปล่ามันเลยทำให้ไอ้ค่าตรงเนี้ยมันโดดขึ้นมาแล้วมันกลายเป็นว่ามันส่งผลดีกับตัวคุณเองและส่งผลดีกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เนาะตัวเลขตรงเนี้ยโอเคเราดูคร่าวๆเราประมาณได้ว่าเฮ้ยในฤดูกาลนี้นะครับตอนเริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยเฌเรมี่ โดกูเป็นนักเตะที่ผมมองว่าเขาก็มีการปรับเปลี่ยนเยอะนะเมื่อเทียบกับภาพจำการเล่นโดกูที่เราจะรู้สึกว่าภาพจำนะครับ memory ที่เราจำได้กับนักเตะคนนี้คือเขาจะเป็นนักเตะที่เลี้ยงอย่างเดียวอยู่ชิดริมเส้นนะครับไม่ไม่ส่งบอลให้ใครแล้วก็ตะบี้ตะบันเลี้ยงอยู่นั่นแหละนะครับนี่คือภาพจำสิ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเคในฤดูกาลนี้เราเห็นได้ชัดว่าเขามีการปรับเปลี่ยนไม่มากก็น้อยอ่ะแต่ว่ามันก็ส่งผลในทางที่ดีนะครับอีกภาพหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับเป็นในเรื่องของ stat สั้นๆจากรูปเมื่อกี้ครับเราพอวิเคราะห์ได้แล้วว่าโอเคเจเรมี่ โดกูมีอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นนะครับอาจจะจ่ายบอลได้เฉียบคมมากขึ้นนะครับแล้วก็สร้างสรรค์ได้ดีขึ้นเลี้ยงบอลน้อยลงแล้วก็เลือกที่จะเล่นกับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นซึ่ง stat ตรงนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนะครับในฤดูกาลเนี่ยเจเรมี่ โดกู assist อันนี้ค่ามันอาจจะ diff อยู่หน่อยนะตัวเลขตรงนี้มันอยู่ให้ ศูนย์จุดเจ็ด ต่อแมตช์นะครับแต่ว่าอีกค่าหนึ่งที่ผมอยากให้เลยก็คือในเรื่องของการ key pass key pass ตรงนี้ครับมันอยู่ที่ สองจุดเก้า ซึ่งมันเยอะมากถ้าเทียบกับสองฤดูกาลแรกทีนี้อีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการสร้างสรรค์โอกาสแบบโอกาสทองจริงๆนะครับฤดูกาลนี้เริ่มมาอยู่ที่ ศู นย์จุดเจ็ด ซึ่งมากกว่า สอง ฤดูกาลก่อนนะครับอาจจะไม่ได้เยอะแต่มันก็บ่งบอกถึงเมื่อไหร่ที่ลูกฟุตบอลอยู่กับเขาเนี่ยเขาสามารถสร้างสรรค์โอกาสได้เกือบหนึ่งลูกนะครับในเรื่องของการเป็นประตูการเป็นแอสซิสต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ตัวเลขตรงนี้มันมากขึ้นทีนี้พอเราดูในเรื่องของตัวเลขสถิติไปละมาดูถึงการใช้งานจริงๆบ้างต้องยอมรับก่อนครับว่าในเริ่มต้นฤดูกาลอ่ะเฌเรมี่ โดกูไม่ได้มีผลงานที่ดีมากนักนะครับสามนัดแรกในเกมลีกเนี่ยไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์เล่นไม่ดีเลยแต่ว่าพอกลับจากทีมชาตินะครับเป็นนัดที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะหลังจากนั้นเฌเรมี่ โดกูเล่นดีทุกนัดเราใช้คำนี้ได้เลยนะครับเล่นดีทุกนัดมีประตูมีแอสซิสต์นะครับซึ่งเกมแรกที่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงก็คือเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับภาพล่างถ้าจำกันได้ภาพเนี่ยเป็นจังหวะที่โดกูเข้าขยับมาเล่นในพื้นที่ตรงกลางนะครับจากทุกทีจะยืนปักหลักอยู่ริมเส้นเอยอะไรเอยนะครับไม่ได้มีเคลื่อนที่ไปไหนแต่จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เขาขยับเข้ามาเล่นในพื้นที่ด้านในนะครับพื้นที่ตรงกลางเนี่ยแหละแล้วก็สามารถหลอกล่อผู้เล่นของแมนยูนะครับแล้วก็ในจังหวะนั้นก็หลอกลุคชอจนไปถึงสามารถเปิดบอลย้อนกลับมาให้กับฟิลโฟเดนได้หม่งนี่คือจุดเล็กๆนะครับที่เอ้ยเราเริ่มเห็นแล้วว่ามิติการเล่นของโดกูมันมีมากขึ้นจากที่เป็นปีกยืนชิดริมเส้นเลี้ยงบอลหน้าเดียวเห็นศัตรูยืนขวางอยู่ สองสาม คนก็จะเลี้ยงผ่านให้ได้นี่คือสิ่งที่โอเคเขามีการเพิ่มมิติให้ตัวเองปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นนิดๆหน่อยๆเพิ่มฟังก์ชันแล้วมันกลายให้เห็นว่าแค่จุดนี้จุดเดียวครับมันสามารถต่อยอดได้ถึงแอสซิสต์ที่มีมากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงประตูที่ยิงได้มากขึ้นถ้าเทียบกับสามนัดแรกนะที่ลงเล่นและหลังจากเกมกับแมนยูนะครับเฌเรมี่ โดกูก็มีจังหวะอย่างเงี้ยเข้ามาเล่นข้างในแทบจะผมจะใช้คำว่าไม่ไม่ทุกครั้งละกันแต่ใช้คำว่าบ่อยขึ้นอย่างภาพบนก็คือเกมที่เจอกับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็เกมต่อไปเป็นเกมที่เจอกับนาโปลีจากภาพอะครับเราจะเห็นได้ชัดว่าเนี่ยโดกูเข้ามาเล่นในพื้นที่ด้านในบ่อยกว่าปกตินะครับในฤดูกาลนี้จากฤดูกาลก่อนๆที่จะยืนชิดริมเส้นเป็นหลักถามว่ามันส่งผลดียังไงเราก็ต้องยอมรับครับว่าตั้งแต่เฌเรมี่ โดกูมาเล่นโดยมิติแบบเนี้ยมิติที่เพิ่มขึ้นน่ะสิ่งหนึ่งที่เห็นได้เลยก็คืออย่างที่ผมบอกคือมีแอสซิสต์มีประตูนะครับแล้วก็การเล่นกับฟุตบอลที่เหมือนที่ผมบอกคือเฌเรมี่ โดกูเป็นตัวริมเส้นที่ดีอยู่แล้วขาดแค่การเพิ่มฟังก์ชันเพิ่มอาวุธเพิ่มความหลากหลายเพิ่มความอันตรายให้กับตัวเองซึ่งเกมกับนาโปลีนี่แหละนะครับโดกูก็สามารถปลดล็อกในเรื่องของการยิงประตูได้เพราะในเกมเนี่ยเขาสามารถทำสกอร์ได้นะครับจากจังหวะที่เหมือนที่ผมบอกก็คือเป็นจังหวะที่ เขาเข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงกลางนะครับแล้วก็พอมีช่องมีพื้นที่ก็เลี้ยงกินตัวไปใช้ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยครับมันเป็นจุดหนึ่งที่พอเพิ่มมิติอะไรขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วเราเห็นได้ชัดว่าไอการที่เขาเข้าขยับมาเล่นด้านในอ่ะเราได้เห็นจังหวะทำสกอร์ที่เป็นรูปแบบอื่นๆหรือการแอสซิสต์อื่นๆหรือการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมโดยที่ไม่ต้องยืนชิดริมเส้นแบบเมื่อก่อนอย่างเกมล่าสุดอะครับเราก็จะเห็นว่าโอเคเจเรมี่โดกูยังเล่นในรูปแบบเหมือนเดิมในเรื่องของการเลี้ยงริมเส้นเลี้ยงออกด้านซ้ายแล้วก็จ่ายบอลเข้ามาด้านในนะครับหรือล็อกเข้ามาแล้วเปิดขวาก็เป็นมิติที่เหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมแอบรู้สึกว่าเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับก็คือการลากบอลเข้ามาข้างในแล้วก็เลือกที่จะจ่ายตัดให้กับฟิลโฟเดนอย่างเงี้ยด้านบนก็ได้หรือจะประคองแล้วก็จ่ายให้กับ ตรงกลางเซตบอลหาจังหวะฟุตบอลอะไรก็ว่าไปซึ่งจังหวะเนี้ยผมพูดไปในคลิปที่แล้วว่าให้ไปดูนะครับนาที สิบเก้า ยี่สิบอ่ะมันเป็นจังหวะฟุตบอลที่ผมมองว่านี่คือแมนซิตี้จริงๆแล้วก็เป็นคุณภาพในเรื่องของการทำเกมรุกที่เหมือนจะง่ายนะแต่ผมเชื่อว่าต้องซ้อมแล้วก็ความเข้าใจกันเนี่ยต้องมากเยอะมากๆอ่ะกับเพื่อนร่วมทีมซึ่งมันเป็นจังหวะที่แบบเออพอมันมันแค่เลี้ยงตัดเข้ามาสร้างจังหวะใหม่ขยับตัว position ของนักเตะแต่ละคนของแมนซิตี้อ่ะมันเกิดช่องแล้วก็สุดท้ายมันมันเป็นลูกหากินที่ผมรู้สึกว่าถ้าซิตี้ได้ขึ้นเกมได้สร้างจังหวะ play แบบเนี้ยโอกาสที่มันจะเป็นประตูอ่ะผมแอบรู้สึกด้วยมันมันมากถึงแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือถ้าเกิด play set play แบบนี้นะแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งนะครับที่อยากให้ดูในฤดูกาลนี้เนี่ยเออเป็นฤดูกาลที่ผมลองมองไปย้อนดูอ่ะเกมกับเบอร์ลี่ล่าสุดนะครับหรือเกมอื่นๆอ่ะผมจะรู้สึกว่าตอนนี้กลายเป็นว่าเมื่อไหร่ที่ฟุตบอลนะครับของเจเรมี่โดกูได้ตัดเข้ามาในนะครับในจังหวะเนี้ยแล้วได้เปิดขวาเนี่ยความอันตรายเยอะมากเยอะแบบเยอะจริงๆลองลองไปดูนะครับเมื่อไหร่ที่พอลากสุดเส้นปุ๊บแล้วตบคือล็อกกลับมาเข้าเท้าขวาเนี่ยผมสังเกตได้ว่าลูกเนี่ยแทบจะแบบโดกูแทบจะจ่ายได้ผ่านของกองหลังคู่ต่อสู้เนี่ยบ่อยมากไอ้บ่อยเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันกลายเป็นว่ามันอันตรายกว่าเดิมเยอะมากเยอะแบบเยอะจริงๆคือผมลองแบบไปดูแมตช์อื่นๆนะจังหวะแบบเนี้ยผู้เล่นของแมนซิตี้ได้ยิงเยอะมากนะครับต่อให้ติดบล็อกหรือติดอะไรแต่มันกลายเป็นว่ามันเป็น signature move ที่ผมแอบรู้สึกว่าอุ๊ยท่านี้ถ้าเมื่อไหร่ที่โดกูได้ได้ใช้ท่านี้แล้วกันอะสร้างจังหวะ play แบบนี้โอกาสที่ทีมจะได้ประตูเนี่ยเหมือนที่ผมบอกจาก stat อะมันสูงแบบมันมีสิทธิ์ถึงแบบเป็นประตูได้เลยทีนี้ถ้าถามว่าแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงเจเรมี่โดกูถึงฟอร์มดีขึ้นมาผมมองว่าน่าใช้คำว่าน่าจะนะอย่างแรกเลยคืออาจจะเป็นเกมที่ เบลเยียมนะครับเจอกับคาซัคสถานในเกมทีมชาตินะครับที่ก่อนเจอกับแมนยูเกมนั้นน่ะเบลเยียมนะครับของกุนซืออย่างลูดี้กาเซียเนี่ยใช้เฌเรมี่ โดกูนะครับยืนริมเส้นฝั่งขวาและสิ่งหนึ่งที่ผมแอบไปดูมานะครับคือเกมนั้นน่ะโดกูเล่นตัวในเล่นพื้นที่ในตรงกลางเนี่ยเยอะมากซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของการทำการบ้านของตัวโดกูเองหรือแม้กระทั่งกุนซืออย่างเป๊ปกัวเดียล่านะครับทีมงานของแมนซิตี้ที่อาจจะมีการ scout ว่าเอ้ยนักเตะแต่ละคนเล่นเป็นยังไงในช่วงทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าเอ้ยพอโดกูเล่นแบบนี้ได้นี่ทำไมไม่เอามาลองใช้ในสโมสรบ้างล่ะเพิ่มมิติการเล่นบ้างล่ะเพราะอย่างที่ผมบอกคือเกมที่มันเริ่มจริงๆอ่ะแล้วโดกูทำผลงานได้ดีจริงๆก็คือหลังจากเกมทีมชาตินัดนี้ครับพอจบทีมชาติปุ๊บมาเจอกับแมนยูแล้วก็เกิดแอสซิสต์ลูกลูกนั้นนะครับที่ขยับเข้ามาเล่นด้านในผมก็เลยอนุมานเอาเองว่าเอ้ยมันอาจจะจุดเล็กๆตรงน้อยๆตรงนี้แหละที่มันอาจจะเหมือนกับเปิดดวงตาที่สามครับแล้วเห็นว่าเฮ้ยมันสามารถเล่นตรงนี้ได้ทั้งนักเตะเอยหรือแม้กระทั่งเป๊ปกวาร์ดิโอล่าซึ่งเหมือนที่ผมบอกคือมันก็กลายเป็นอาวุธที่มันมีความน่ากลัวแบบชัดเจนเลยแต่สิ่งเหนืออื่นใดนะครับเราก็ต้องดูผลงานของเจเรมี่ โดกูกันยาวๆว่าจะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องไหมเพราะว่าถ้าเราดูจากตรงเนี้ยเขาเป็นนักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดของทีมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกใครจะไปรู้ถ้าโดกูยังเล่นได้ดีอย่างนี้นะครับไปจนจบฤดูกาลเนี่ยไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็นจำนวนแอสซิสต์ที่มากถึงสองหลักเป็นครั้งแรกในชายที่ชื่อว่าเจเรมี่ โดกูแฟนซิตี้รู้สึกกันอย่างไรครับกับเฌเรมี่ โดกูก็พิมพ์คอมเมนต์นะครับลงมาพูดคุยกันได้ว่าชอบไม่ชอบผลงานนะตอนนี้รวมถึงวิธีการเล่นที่เพิ่มมิติให้ตัวเองนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้สำหรับวันนี้ทางด้านของผม บี เอ็ม แล้วก็เวโกต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ